ยเร็วๆนี้คนที่คุณแอบชอบคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณสงสัยว่าเขาชอบคุณอ่ะเขากำลังจะเข้ามาจีบคุณแล้วนะเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขากำลังวางแผนอยู่นะว่าจะเข้าหาคุณยังไงนะหรือว่าอาจจะวางเกมอยู่วางหมากอยู่นะเออว่าจะเข้าหาคุณแบบไหนอย่างไรดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเร็วๆไวๆนี้เขาเข้ามาจีบ เข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอะตั้งใจจะเข้ามาจีบคุณอยู่แล้วหรือมีความตั้งใจที่จะเข้าหาคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ ยังอยากหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะเห็นเขาส่องคุณมากขึ้นนะอาจจะส่องให้เห็นโจ่งๆเลยแจ้งๆไปเลยว่าส่องหรือบางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้แสดงตัวว่าส่องแต่ไปสืบเสาะหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของคุณไว้อะเพื่อที่จะหาทางเข้าหาคุณอะเออเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเข้ามาจีบคุณแน่เร็วๆนี้เข้ามาแน่วางแผนอยู่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องของตัวคุณอยู่ว่าจะเข้าหาคุณยังไงเข้าหาคุณรูปแบบไหนนะหรือว่าจะคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไรเขากำลังทำ research เกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่นะเออเพื่อที่จะเข้าหาคุณได้อย่างถูกทิศถูกทางถูกที่ถูกเวลานะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเอง นะโอเคใครแล้วนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะอินดีด้วยนะ